ก็อยู่ข้างนี้ นี่เนาะฟังเสียง สบายมากๆ นั่นเจอนกพิราบแล้วเจอนกพิราบแล้ว ได้นกพิราบดีกว่า ได้นกพิราบ หาข้าวก่อนไหม มัมกับอะไร
ถ่ายรูป
อาเข็น เอาอะไรคะ ควาย เอานี้เอานี้นี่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 เอาเช็ดมือก่อนก่อนอื่นต้องเช็ดมือก่อน
มาเร็วมาเร็ว จะเอ๋ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ปารีส กำลังทำอะไรครับ หม่ำข้าวครับหม่ำข้าวหมูหยองที่ปารีส ที่ประตูชัย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก ใช่ ไหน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 